เอาว่าจังไหนลูกพี่เรื่องของเขา กินหยัง กินข้าวบ่ กินกับตำมุงมาเนาะ ครับได้เลยท่าน อ้าวเรียบร้อยครับลูกพี่ ข้าวเหนียวส้มตำครับครับอ้าว หาที่นั่งรับประทานได้เลย อ้าวเนี่ยน้ำ